คนโคราชไม่ใช่ลาว แล้วคนโคราชเป็นใคร มาจากไหน อาจารย์สุจิต วงเทศ ท่านบอกว่า นครราชสีมาหรือโคราช อยู่ต้นลำน้ำมูลในอีสาน เป็นบ้านเมืองที่มีความเก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทย เริ่มด้วยมีชุมชนหมู่บ้านเก่าแก่อยู่ที่บ้านปราสาทตำบลทานปราสาทอำเภอโนนสูง และบ้านโนนวัด ตำบลพลสงครามอำเภอโนนสูงกับมีแหล่งภาพเขียนสียุคดึกดำบรรพ์อยู่ที่ถ้ำเขาจันงาม บ้านเลิศสวัสดิ์ ตำบลลาดบัวขาวอำเภอสีคิ้ว ทั้งสองแห่งมีอายุประมาณ สามพัน ปีมาแล้ว ล้วนเป็นหลักฐานมั่นคงว่าชุมชนเหล่านี้มีพัฒนาการตั้งแต่ สามพัน ปีแล้ว แล้วสืบเนื่องถึงปัจจุบันไม่ขาดสาย ดังมีรายงานการขุดค้นแหล่งโบราณคดีบ้านโนนวัด ตำบลพลสงคราม อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมาของอาจารย์รัชนีทศรัตน์ สำนักศิลปากรที่ สิบสอง นครราชสีมา สำนักโบราณคดีกลุ่มศิลปากรนะครับ หลังจากนั้นก็มีการพัฒนาเป็นบ้านเมือง แล้วรับอารยธรรมจากต่างประเทศผ่านขึ้นมาทางภาคกลาง บริเวณลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาราวหลังพุทธศักพุทธศักราช หนึ่งพันสองร้อย นะครับ บ้านเมืองแถบนี้รับพระพุทธศาสนาผ่านรัฐทรวดี ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาเข้ามาเป็นศาสนาประจำถิ่น มีสองกลุ่มคือกลุ่มนับถือคติหินยานนะครับ มีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองเสมา เขตอำเภอสูงเนิน และกลุ่มนับถือคติมหายาน มีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองพิมาย เขตอำเภอพิมายนะครับ หลังพุทธศักราช หนึ่งพันห้าร้อย อิทธิพลทางการเมืองและวัฒนธรรมขอมจากเมืองพระนครซึ่งนับถือศาสนาฮินดู ก็ได้แผ่ขยายเข้ามาครอบครองบริเวณลุ่มแม่น้ำมูลอย่างเต็มที่ แต่ท้องถิ่นเมืองพิมายก็ยังคงยกย่องนับถือคติมหายานอย่างต่อเนื่องนะครับ ระหว่างพุทธศักราช หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อย ก็เริ่มสร้างปราสาทพิมาย มีขนาดใหญ่โตที่สุดในแดนอีสานนะครับ ปราสาทพิมานไม่ใช่เทวสถานของฮินดูนะครับ แต่เป็นวัดพุทธคติมหายาน และมีหลักฐานน่าเชื่อว่าที่นี่เป็นศูนย์กลางของแคว้นมหิธรปุระ ซึ่งเป็นถิ่นกำเนิดของราชวงศ์มหิธรปุระบรรพบุรุษของพระเจ้าสุริยะวรมันที่สองนะครับ ผู้ทรงสร้างปราสาทนครวัด และกษัตริย์ขอมองค์อื่นๆอีก ตรงนี้หมายความว่าบรรพบุรุษของกษัตริย์เขมรสายหนึ่งมีหลักแหล่งอยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำมูลนี่เองนะครับ เมืองพิมายลดความสำคัญลงเมื่อหลังพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม โดยประมาณ เนื่องมาจากสิ้นรัชกาลของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด อาณาจักรขอมเมืองพระนครเสื่อมโทรมคติมหายานก็โรยราและพระพุทธศาสนาคติเถรวาทจากลังกา ลังกาวงเฟื่องฟูขึ้นแทนที่แต่เมืองพิมายก็ไม่ได้รกร้างเพียงแต่ไม่คึกคักคับคั่งเหมือนสมัยก่อนๆนะครับ ต่อจากนั้นพวกสยามก็เพอำนาจลงมามีอิทธิพลเหนือบ้านเมืองและแว่นแคว้นบริเวณลุ่มน้ำมูล ไม่มีหลักฐานว่าสยามพวกนี้มาจากไหน แต่มีร่องรอยหลายอย่างน่าเชื่อว่ามาจากแคว้นโคตบูรณ์ คือมีศูนย์กลางอยู่แถวเมืองเวียงจันทร์นะครับ เมืองนครราชสีมามีชื่อครั้งแรกในมณฑลในกฎมนเทียนบานชื่อนี้มาจากคำว่า นคร บวกราชบวกสีมานะครับหมายถึงนครที่เป็นชายขอบของราชอาณาจักรสยาม แต่ปากชาวบ้านเรียกสั้นว่าโคราช คอนราชนะครับแล้วเพี้ยนเป็นโคราช ที่มาของชื่อเมืองนครราชสีมาไม่เกี่ยวกับตำนานเมืองเสมากับเมือง โคราคาปุระที่ผูกนิทานขึ้นมาภายหลังนะครับ เอกสารสมัยต้นกรุงศรีอยุธยาเช่นพระราชพงศาวดารและอื่นๆไม่ค่อยมีเรื่องราวเกี่ยวกับอีสานนะครับ แต่มีฉบับหนึ่งบันทึกว่าสมเด็จ พระบรมราชาธิราชที่สองหรือเจ้าสามพระยา เตรียมจะยกทัพไปตีเมืองแถบลุ่มแม่น้ำมูล เมื่อเจ้าเมืองพิมายกับเจ้าเมืองพนมรุ้งรู้ข่าวก็ชิงยอมอ่อนข้อซะก่อน ก็เป็นอนุว่ากรุงศรีอยุธยามีอำนาจเหนือบ้านเมืองแถบลุ่มแม่น้ำมูลในสมัยนี้เองนะครับ ดังนั้นเมื่อสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถซึ่งเป็นพระราชโอรส เจ้าสามพระยาได้ครองกรุงศรีอยุธยาสืบต่อมานะครับในพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อย เอ็ด ถึง สองพัน สามร้อยหนึ่ง และโปรดให้ทำกฎมนเทียนบานจึงมีรายชื่อเมืองขึ้นตั้งแต่เขตลุ่มแม่น้ำมูลถึง แม่น้ำโขงคือเมืองโคตบองหรือโคตบูรนะครับและ เมืองเรียวแก้วเมืองเรเดลหรือระแวนะครับอยู่ลุ่มแม่น้ำโขงในลาวใต้ทุกวันนี้ ส่วนทางลุ่มแม่น้ำมูลมีเมืองนครราชสีมาอยู่ในฐานะเมืองพญามหานครนะครับ ที่ได้ถือน้ำพิพัฒน์เทียบเท่าเมืองพิษณุโลก เมืองสุโขทัยเมืองศรีสัชนาลัยเมืองนครศรีธรรมราชอื่นๆ ที่ล้วนเคยเป็นบ้านเมืองแคว้นแคว้นใหญ่มาก่อน สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถทรงติดต่อกับชาวตะวันตกแล้วรับความรู้ทางด้านเทคโนโลยีจากชาวตะวันตกเข้ามาสร้างป้อมปราการและกำแพงเมืองสำคัญสำคัญด้วยอิฐและหินนะครับเช่นเมืองพิษณุโลก เมืองศรีสัชนาลัย เมืองนครศรีธรรมราชเป็นต้นฉะนั้นการที่มีชื่อเมืองนครราชสีมาปรากฏ ครั้งแรกในกฎมนเทียนบานและให้มีฐานะเทียบเท่าเมืองสำคัญสำคัญที่มีมาแต่ก่อนก็น่าจะเชื่อได้ว่าสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถโปรดให้สร้างกำแพงเมืองนครราชสีมาขึ้นแล้วแต่ครั้งกระนั้น แล้วสมเด็จพระนารายณ์มาซ่อมสร้างเพิ่มเติมทีหลังนะครับ เมืองนครราชสีมาที่เอกสารของลาลูแบร์ซึ่งเป็นราชทูตฝรั่งเศสที่เข้ามาเฝ้าสมเด็จพระนารายณ์ เมื่อพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ถึง สองพันสองร้อยสามสิบเอ็ด ณ กรุงศรีอยุธยาบอกว่าเป็นเมืองชายแดนที่อยู่ติดพรมแดนลาว แสดงว่าอาณาเขตของลาวสมัยนั้นอยู่ลึกเข้ามาชนแดนเมืองนครราชสีมา ฟังแล้วไม่น่าเชื่อแต่ก็ต้องเชื่อ เพราะล่วงมาถึงสมัยรัชกาลที่ห้าคือหลังเหตุการณ์เจ้าอนุวงศ์นั่นนะครับ แล้ว นายทิมสุขยางยังบอก ไว้ในนิราศหนองคายว่า พ้นเมืองพิมายออกไป ถึงลำละแทก ก็เป็นเขตเมืองลาวนะครับ ดังมี คำว่าดังนี้นะครับ ก็เสร็จข้ามแม่น้ำลำละแทก เป็นลำแยกจากมูลศูนย์กระแส สิ้นเขตแดนพิมายเมืองชำเลืองเล เข้าแขวงแควเมืองลาวชาวอารันนะครับ แสดงว่าพรมแดนเมืองนครราชสีมาจริงๆแล้วอยู่ตรงลำละแทก เหนือเมืองพิมายนี่เอง สอดคล้องกับเหตุการณ์เจ้าอนุวงศ์ที่ยกทัพ ล่วงลงมาถึงแดนเมืองนครราชสีมาอย่างสะดวกโดยไม่มีสิ่งใดขัดขวางนั่นเองนะครับ แล้วคนโคราชไม่ใช่ลาว คนโคราชไม่ใช่ลาว ก่อนกรุงศรีอยุธยาแตกเมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ กองทัพเมืองนครราชสีมา ถูกเกณฑ์ให้มารักษากรุงแต่มีเหตุให้ยกหนีกลับเมืองซะก่อนเลยไม่ได้รบกับพม่าทั้งนั้นกรมหมื่นเทพพิพิธซึ่งเป็นโทษ ต้องเนรเทศไปอยู่ลังกาก่อนแล้วหนีมาอยู่เมืองจันทบุรีได้ชักชวนพวกชาวเมืองชาตรีทางตะวันออกยกเป็นกองทัพมาหวังจะรบพม่าเพื่อแก้ไขกรุงศรีอยุธยา กรมหมื่นเทพพิพิธมาถึงเมืองปราจีนบุรีให้กองทัพหน้าตั้งอยู่ปากน้ำโยธกาเมืองนครนายกแต่ถูกพม่ายกไปตีทัพหน้าแตกหมด เมื่อเห็นจะสู้ไม่ได้จึงพากันยกหนีขึ้นไปทางเมืองนครราชสีมา กรมหมื่นเทพพิพิธคิดจะชวนเจ้าเมืองนครราชสีมา ให้เกณฑ์กองทัพไปรบพม่าแต่พระยานครราชสีมามีปัญหาจึงถูกลอบฆ่าตาย กรมหมื่นเทพพิพิธเลยเข้าไปตั้งอยู่ในเมืองนครราชสีมา แล้วถูกพวกเมืองพิมายยกมาล้อมจับไปคุมไว้ที่เมืองพิมายอีกนะครับ ครั้นกรุงศรีอยุธยาเสียแก่พม่าก็เป็นอันสิ้นพระราชวงศ์ที่จะครองราชอาณาจักรพวกเมืองพิมายจึงยกให้กรมหมื่นเทพพิพิธขึ้นเป็นใหญ่เรียกเจ้าพิมาย มีอำนาจเหนืออาณาเขตเมืองนครราชสีมาทั้งหมด เป็นที่รู้จักกันในชื่อก๊กเจ้าพิมายนั่นเอง แต่ท้ายที่สุดก็ถูกสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีปราบปรามได้แล้วก็ให้ประหารชีวิตเสีย จากนั้นเมืองนครราชสีมาก็มีความสำคัญขึ้นเรื่อยๆเมื่อกรุงธนบุรีขยายอำนาจออกไปถึงสองฟากแม่น้ำโขงชนแดนกัมพูชาแล้วให้เมืองนครราชสีมาปกครองเหล่าหัวเมืองที่ได้มาใหม่ ก่อนเกิดจลาจลในกรุงธนบุรีเจ้าเมืองนครราชสีมาคือพระยาสุริยภัย ซึ่งเป็นหลานของพระเจ้า พระยาจักรีนะครับต่อมาก็คือรัชกาลที่หนึ่ง พระยาสุริยอภัยชื่อเดิมว่าทองอินเป็นบุตรคนโตของสมเด็จพระพี่นางเธอพระองค์พระองค์ใหญ่ สานะครับเป็นกำลังสำคัญในการนำทัพลงไปยึดอำนาจกรุงธนบุรีเพื่อรอท่าเจ้าพระยาจักรีและเพราะความดีความชอบนี้จึงได้รับสถาปนาเป็นเจ้าฟ้ากรมหลวงอนุรักษ์เทเวศ ได้เป็นกรมพระราชวังหลังในรัชกาลที่หนึ่งนะครับ จะเห็นว่ากรมหมื่นเทพพิพิธรวบรวมผู้คนจากหัวเมืองชายทะเลตะวันออกมีจันทบุรีระยองชลบุรีปราจีนบุรีและนครนายกเป็นกำลังสำคัญให้ขึ้นไปตั้งหลักอยู่เมืองนครราชสีมาและเมืองพิมาย ครั้นหลังกรุงแตกยังมีข้าเก่าจากกรุงศรีอยุธยาหนีทัพพม่าขึ้นไปตั้งหลักแหล่งเพิ่มเติมอยู่ด้วยอีกมากมายนะครับ พวกนี้ไม่ใช่ลาวแต่เป็นไทยสยามภาคกลาง เมื่อสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีปราบก๊กเจ้าพิมายแล้วก็ไม่ได้กวาดต้อนผู้คนเหล่านี้ลงมากรุงธนบุรี พวกนี้ได้ปักหลักอยู่ที่นั่นแล้วกลายเป็นบรรพบุรุษกลุ่มใหญ่ของคนโคราชในปัจจุบันนี้เองนะครับ คนพวกนี้แหละ ได้ผสมกลมกลืนกับคติท้องถิ่นที่มีมาแต่ดั้งเดิม ซึ่งน่าสงสัยว่าจะเป็นแบบกรุงศรีอยุธยาสมัยสมเด็จพระนารายณ์นั่นเองนะครับ แล้วเกิดประเพณีใหม่กลายเป็นวัฒนธรรมโคราช เช่นสำเนียงโคราช กระเดียดไปทางสำเนียงชายทะเลตะวันออกแถบระยองและจันทบุรี แม้ผู้คนแถวปราจีนบุรีและนครนายกเมื่อสักห้าสิบปีมาแล้วก็พูดสำเนียงเก่าแบบยานคางนะครับไม่ต่างจากสำเนียงโคราชนัก เพลงโคราชก็ฉันทลักษณ์และลีลาเดียวกับเพลงพาดควายเพลงฉ่อย ไม่ใช่ลำตัดที่เพิ่งเกิดสมัยรัชกาลที่ห้านะครับ นอกจากนั้นยังมีประเพณีอื่นๆอีกเช่น กินข้าวเจ้า เคี้ยวหมาก ตัดผมเกรียน นุ่งโจงกระเบน และมีศิลปะสถาปัตยกรรมวัดวาอารามแบบอยุธยาภาคกลาง นี่แหละ คือ คนโคราชกันเอง